สวัสดีครับ ลุงโอนะครับอ่ะ คลิปนี้ก็จะมา รีวิวเจ้าตู้ Inverter Off Grid Hybrid อีกสักคลิปนะครับ เพราะว่ามีคำถามกันมาเยอะเลยครับ ว่าถ้าเกิดใช้ตู้นี้ และช่วงกลางวันอ่าแล้วก็เกิดไฟฟ้าหลวงดับ เราจะใช้ตู้นี้ต่อได้ไหม ใช้แบบ ไฟโซล่าเซลล์แล้วก็จ่ายให้โหลดเลย จะตอบว่าได้นะครับถ้าเกิดแดดแรงวันนี้แดดแรงพอดีเลย ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ถ้าเกิดแดดเราแรงแล้วก็แผงโซล่าเซลล์เรามีเยอะเพียงพอ เราก็สามารถ นำไฟโซล่าเซลล์ มาจ่ายให้โหลดได้เลยในช่วงที่ไฟฟ้าหลวงดับอยู่นะครับอ่ะเรา ถ้าเกิดแดดไม่แรงมากเราก็เปิดพัดลมหรือว่าหุงข้าวหรือว่าใช้โหลดดูทีวี อินเทอร์เน็ตบ้านอะไรนี้ ได้แน่นอนครับอ่าแต่ถ้าเกิดแดดดีเราจะลองเปิดแอร์ดูซิ ว่าระบบโซลาร์เซลล์ของเราสามารถเปิดแอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู แอร์อินเวอร์เตอร์นะครับตัวเดิมว่าจะเปิดได้ไหมเดี๋ยววันนี้ผม จะทดลองให้ดูนะครับสมมุติสถานการณ์ว่า ไฟหลวงดับอ่าเดี๋ยวเรามีตู้นี้อยู่เรามีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แดดเราก็แรงพอสมควรอ่าเราจะเปิดแอร์ได้ไหมเดี๋ยวเรา มาดูกันครับอ่ะตอนนี้ ตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้าระบบ ทั้งไฟบ้านและก็โซลาร์เซลล์อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองปิด ฝั่งไฟบ้านก็คือไฟหลวงครับว่าสมมุติว่าไฟดับอ่ะเดี๋ยวดู ไฟโซลาร์เซลล์เข้าอย่างเดียวแล้วดูว่าเราเปิดแอร์ได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะวัด แรงดันที่มาจากแผงก่อนนะครับตอนนี้ผมตัดระบบ จากแผงโซลาร์เซลล์ของผมสามร้อยสี่สิบวัตต์อ่าสิบแผงนะครับอนุกรมกัน ก็ต่อมาตรงนี้เลยนี่สายเส้นนี้แต่ว่าใช้จริงสายใช้สายเส้นใหญ่นะครับอันนี้แค่ทดลอง เดี๋ยววัดดูว่าแรงดันที่มาจากแผงอ่าเท่าไหร่ นี่แรงดันมาจากแผงประมาณสามร้อยเก้าสิบแปดนี่ก็เอ่อก็ตีว่าสี่ร้อยโวลต์อ่าแรงดันบ้านผมก็จะมาประมาณนี้ ประมาณสี่ร้อยโวลต์นี่ที่เขียนไว้ ดี ซี ไฮโวลต์นี่ไฟมาจากแผงครับผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ มาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นี่ที่เขียนว่าโซลาร์เซลล์ผมก็สับ เบรกเกอร์ขึ้นมาแล้วระบบก็เข้าไปแล้วไปเลี้ยงให้เจ้าบอร์ด ห้า เค ด้านบนบอร์ด ห้า เค จ่ายออกมาให้โหลดครับแต่ตอนนี้เรายังเปิด ไฟบ้านอยู่อ่ะเดี๋ยวผม จะปิด เบรกเกอร์ไฟบ้านนะครับสมมุติว่าไฟบ้านไฟหลวงดับอ่าแล้วเราก็อยากจะใช้ โหลดตอนที่เพราะเรามีแผงโซลาร์เซลล์อยู่แล้วแสงแดดก็ยังมีเราจะสามารถใช้ จ่ายให้โหลดได้ไหมในช่วงที่ไฟหลวงดับนะครับอ่ะผมจะปิด เบรกเอ่อสมาร์ทมิเตอร์ตัวนี้นะก็คือทางด้านไฟหลวงเอา ปิดเลยนี่ปิดแล้วสับเบรกเกอร์ลง นี่ปิดเห็นไหมครับ การไฟฟ้าปิดก็คือสมมติว่าการไฟฟ้าดับนี่เห็นไหมครับ บอร์ดไฮโวลต์ยังทำงานอยู่แต่ว่าบอร์ด PFC ดับไปแล้วก็คือฝั่ง ฝั่งของไฟบ้านนี่บอร์ดไฮโวลต์ทำงานอยู่เพราะว่าเขา ทำงานเพราะอะไรเพราะเขายังได้รับ กระแสและแรงดันจากแผงโซล่าเซลล์ของเรานะครับนี่วิ่งวิ่งทางนี้นี่เข้าบอร์ดไฮโวลต์บอร์ดไฮโวลต์จ่ายออกมาเห็นไหมครับอ่าตอนนี้ผม ต่อ เอ่อแอร์หนึ่งตัวกับพัดลมนะครับพัดลมตัวนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดพัดลมให้ดูนะครับ ตอนนี้ใช้ไฟโซล่าเซลล์แล้วนะครับนี่พัดลมตัวนี้ ต่อมาเข้าปลั๊กตัวนี้นี่คือการต่อแบบแยกโหลดนะครับปลั๊กตัวนี้ก็ต่อเข้าตู้เมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวลองเปิด พัดลมนี่พัดลม นี่พัดลมประจำตำแหน่งครับเปิดเบอร์สามเลยเห็นไหมครับ นี่พัดลมตัวนี้ทำงานจากไฟโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับเพราะว่า เราปิดไฟบ้านไปแล้วนี่เห็นไหมครับ เราปิดฝั่งไฟบ้านไปแล้วแสดงว่าตอนนี้ไม่ว่า ไม่ว่าอุปกรณ์อะไรที่มาต่อจาก ปลั๊กพ่วงตัวนี้นะครับอ่านี่ปลั๊กนี้ต่อมาจากตู้ตัวนี้ไม่ว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อะไรมาต่อจากปลั๊กนี้ก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ล้วนๆนะครับนี่เห็นไหมครับพัดลม ตัวนั้นนี่ มาต่อเข้าตรงนี้เปิดอยู่ได้สบายๆเลยอันนี้สมมุติสถานการณ์ว่าไฟดับนะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถ ใช้โหลดได้ในช่วงที่ไฟหลวงดับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดแอร์ตัวนู้ดูนะครับว่าระบบโซลาร์เซลล์ของเราสามารถจะเปิดแอร์ไหวไหมในช่วงที่ ไฟหลวงดับเดี๋ยวผมขอไปเปิดแอร์แป๊บหนึ่งครับ อ่าตอนนี้เปิดแอร์ได้ประมาณห้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเขากินกระแสยังไงนี่แอร์อินเวอร์เตอร์เขาจะเริ่มกินกระแสไต่มาเรื่อยๆนะครับตอนนี้กินกระแสอยู่ สองจุดหก แอมป์นะครับนี่ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลย แต่ถ้าเราจะเปิดแอร์เราต้องมั่นใจว่าแสงแดดแรงนะครับแล้วเราก็แผงเราเพียงพอนะครับเดี๋ยวผมจะให้ไปดูที่แอร์นะครับเพราะว่าบางคนถามมาว่าเอ่อที่คอยล์ร้อนนี่เสียบปลั๊กยังไงนะครับผมทำปลั๊กแยกไว้นะครับนี่สังเกต สังเกตว่าแอร์ทำงานอยู่นะครับนี่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ล้วนๆครับไม่มีไฟบ้านผสมเพราะว่าเราปิดเบรกเกอร์ไฟบ้านอยู่ นี่ เอ่อแอร์ก็จะมารับไฟจากปลั๊กนี้นะครับที่เราพ่วงไปสายนี้นี่ที่เราพ่วงไปที่อยู่บนโต๊ะนะครับ ก็คือปลั๊กตัวนี้แล้วก็ปลั๊กตัวผู้นี้ก็จะวิ่งเข้าแอร์นะครับนี่นี่ก็คือการต่อแบบแยกโหลดนะครับเห็นไหมครับ แอร์มารับไฟจากปลั๊กที่ออกมาจากตู้นะครับนี่ง่ายๆก็มีเบรกเกอร์ตัวนี้ถ้าเกิดเราต่อไฟบ้านก็คือนี่คือเบรกเกอร์แอร์เราก็เอาไฟที่ออกจากตู้มาเข้าหัวเบรกเกอร์แอร์ตัวนี้ครับสายไฟที่เข้าเบรกเกอร์แอร์อันเก่าก็ต่อลงไปนะครับแล้วก็พันผ้าเทปไปเรียบร้อย เอาสายไฟที่ออกมาจากตู้มาเข้าหัวเบรกเกอร์ที่ใช้กับแอร์อยู่แอร์ตัวนั้นก็จะใช้ไฟจากตู้ของเรานะครับนี่เห็นไหมครับ ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ล้วนๆไม่มีไฟบ้านผสมเลยนะครับสมมุติสถานการณ์ว่า ไฟหลวงดับอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่าแดดเราต้องแรงพอนะครับย้ำนะครับแดดต้องแรงพอแล้วก็แผงโซลาร์เซลล์เราต้องมีเพียงพอเพราะฉะนั้น เราควรที่จะติดตั้งแผงที่วัตต์เยอะๆนะครับอ่าที่ผมแนะนำไปทุกให้ลูกค้าทุกคน วัตต์วัตต์เยอะไม่เป็นไรครับแล้วก็ให้โวลต์อย่าให้เกินที่เรากำหนดไว้นะครับเอ่อหรือเอ่อประมาณสี่ร้อยโวลต์หรือว่าสี่ร้อยสิบโวลต์นะครับ ก็จะมีผลดีแบบนี้นะครับเห็นไหมครับแรงดันเรามาเยอะ พอเราใช้ไฟโซล่าเซลล์อย่างเดียว แรงดันมันตกไปไม่เยอะบอร์ด ห้า เค ก็ยังทำงานได้อยู่นะครับอ่ะนี่ดูกระแส ที่ แอร์เขาดึงไปนี่ สามจุดห้า นะครับนี่เราปิด ไฟบ้านอยู่นะครับไฟหลวงเห็นไหมครับปิดปิดก็คือสมมุติการว่าสมมุติสถานการณ์ว่าไฟหลวงดับ เราสามารถใช้โหลดได้ไหมนี่นี่คือคำตอบนะครับ ใช้ได้นะครับถ้าเกิดแดดแรงนะครับนี่ เราต้องดูแสงแดดด้วยนะครับเพราะเรามีพลังงานเหลืออยู่แหล่งเดียวแล้วก็คือพลังงานจากแสงแดดนี่ แอร์ทำงานอยู่ เราก็ดูว่าเออแดดแรงไหมถ้าแดด ไม่แรงมากเราก็เปิดแอร์ไม่ได้นะครับเราเปิดพัดลมได้เอ่อทีวีได้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ เอ่อใช้กระแสน้อยๆนะครับก็สามารถเปิดได้แต่ถ้าแดดแรงแผงเราเยอะ เราสามารถเปิดแอร์ได้เลยนะครับทั้งๆที่ไฟดับอยู่นะครับทั้งๆที่ไฟหลวงดับ บ้านเราสามารถเปิดแอร์ได้นี่นี่คือผลดีของเขานะครับ สามารถใช้ไฟได้ขณะที่ ไฟหลวงไฟการไฟฟ้าดับนะครับนี่แอร์อินเวอร์เตอร์ก็จะไต่ เอ่อกระแสขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแอร์ตัวนี้ก็กินกระแสเยอะประมาณหกแอมป์นะครับถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆก็อาจจะกินหกแอมป์แต่ถ้าเกิดแดดแรงอยู่ตลอดก็ไม่มีปัญหาครับเขาสามารถดึงไฟจากโซลาร์เซลล์แล้วมาแปลงเป็นไฟบ้าน ให้จ่ายให้โหลดก็คือแอร์ของเรานั่นเองครับนี่ตอนนี้ผม ที่ถ่ายทำคลิปอยู่ก็เวลาประมาณเที่ยงสี่สิบนะครับช่วงนี้ก็ แดดแรงพอดีเลยนี่ก็สามารถทดสอบแล้วอัดคลิปให้ เพื่อนๆดูได้ว่า สมมติสถานการณ์ว่าไฟ หลวงดับเราสามารถใช้เปิดแอร์ได้เลยถ้าเกิดแดดแรงแล้วก็เปิดพัดลมทีวี หุงข้าวอะไรแบบนี้ได้แน่นอนนะครับเพราะว่า เป็นโหลดที่กินกระแสไฟไม่เยอะสัก ขนาดแอร์หนึ่งตัว หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ระบบอินเวอร์เตอร์ยังเปิดได้เลยนะครับถ้าแดดแรงนะครับอ่าแล้วก็แผงเราเยอะเพียงพอ ก็ใครที่ซื้อตู้ไปยังไม่ได้ซื้อแผงยังไม่มีแผงก็แนะนำให้ซื้อแผงที่วัตต์เยอะๆนะครับแล้วก็แรงดันที่ผมแนะนำไปก็คือดูค่า voc อ่าเอาค่าค่าเอาค่า voc ของแผงมาบวกหรือว่าคูณกับจำนวนแผง ให้ได้ประมาณสี่ร้อยโวลต์นะครับหรือว่าไม่เกินสี่ร้อยสิบโวลต์ให้อยู่แถวๆนี้นะครับเห็นไหมครับเหมือนบ้านผมนี้ไฟมาสี่ร้อยโวลต์กำลังดีเลยใช้กับตู้นี้ แรงดันมาประมาณสี่ร้อยโวลต์สามร้อยเก้าสิบโวลต์ อยู่แถวๆนี้นะครับมันจะ ระบบจะทำงานเสถียรอ่ะโอเคคลิปนี้ก็ ทดสอบให้เห็นว่า ไฟหลวงดับก็สามารถใช้โหลดได้นะครับเออมีคนถามมาเยอะเลยว่าถ้าไฟ หลวงดับสามารถ เปิดใช้งานตู้นี้ได้หรือเปล่าคลิปนี้ก็เป็นคำตอบนะครับบอกได้เลยว่าสามารถเปิดใช้งานตู้ได้ถ้าเกิดแดดแรงก็สามารถเปิดแอร์ได้ถ้าแดดไม่แรงเราก็เปิดพัดลมซะอ่าหุงข้าวดูทีวีได้ เอ่ออินเทอร์เน็ตเราเตอร์ เราเตอร์เน็ตที่บ้าน Wi-Fi ที่บ้านก็ใช้ได้แน่นอนถ้าเกิดมาใช้กับ ไฟจากตู้นี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ สงสัยอยู่ว่าไฟดับแล้วสามารถ ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ไหมใช้ไฟจากโซล่าเซลล์ใช้ไฟจากแสงแดด จ่ายให้โหลดได้ไหมนี่คลิปนี้ก็คือตอบว่าได้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับแสงแดดแล้วก็แผงของเราด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่วยโอซาเซียด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย